สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันคู่นี้แข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สี่ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันผลคือเสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันกับทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับทางเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเวสต์บรอมวิชผลคือเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดผลคือไบรตันชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าฟอร์มของทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันวันนี้จากการที่วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนั้นผมยังเชื่อในสถิติเดิมครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอทางไบรตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสี่เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าผลคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่ากับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเอเวอร์ตันผลคือแอสตันวิลล่าชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้าน เอ เอส โรม่าผลคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้มาด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างดีกว่าและเช่นเดียวกันครับจากสถิติหกเกมหลังสุดของแต่ละทีมก็เป็นทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้ผมขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบุกมาชนะทางแอสตันวิลล่าได้ด้วยสกอร์ได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหกเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกมาชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเบิร์นลี่ผลคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วมาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า ผลคือเอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าคู่นี้เป็นบอลสามหน้าเลยทีเดียว วันนี้จากการที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันผมขอฟันธงว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอทางเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม วี พี คิก ดอท คอม จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกับใครต้อง เอ็ม วี พี คิก ดอท คอม การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ